สวัสดีครับ FC อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตร2นะครับ วันนี้พามารับชมสวนยางของอาจารย์ต้นนะฮะ สวนนี้คือสวนที่โทรมที่สุด ของอาจารย์ต้นนะฮะ ความโทรมก็คือจาก 100% ก่อนที่จะบำรุงด้วยน้ำหมักก็ ผมให้ 10% นะฮะ มัน ใบแทบไม่มีเลยนะครับเมื่อก่อน คนงานเก่าก็หนักยาเร่งแล้วก็กรีดไม่ค่อยเป็นนะฮะ อันนี้สภาพฟื้นมาแล้ว 60% ผมให้ 60% ตอนนี้ แต่หน้ายางไม่ต้องพูดถึงฮะหาร่องรอยกรีดยากเดี๋ยวผมจะให้ดู แถวนี้เลยนะครับ ยาวๆเลยนะฮะ ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ให้ดูต้นแรกต้นแรกคือมันติดแดนมันก็เลยยังฟื้นเร็วนะฮะ ถ้วย 1.5 ลิตรนะฮะ เนี่ยต้นนี้ นะกำกรีดก็ ใช้ได้นะฮะ ดูสภาพแต่ละต้น ต้นนี้หนัก เนี่ย ดูใกล้ๆของ ผิวนะ นักกำแกก็เก่งแกก็จะหาจุดที่มันกรีดได้นะเกือบครึ่งถ้วย ต้นนี้โคตรของโคตรหนักนะฮะ เราไม่ต้องพูดถึงนะใบไม่มีเลยนะปีที่แล้ว อันนี้บำรุงด้วยน้ำหมักสูตร2แล้วก็ปุ๋ยเคมีด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะ สำคัญที่ปุ๋ยเคมีแล้วก็อินทรีย์วัตถุมีอะไรก็ใส่ลงไปนะฮะ ขี้ไก่ขี้วัวขี้หมูขี้หมาไอ้ขี้หมูมันไม่ชอบนะยางพารา ไม่ต้องใส่ขี้หมูนะฮะผมเคยใส่แล้วไม่ work เนี่ย ดูต้นนี้ ดูใกล้ๆก็ได้ครับ เนี่ยให้ดูสำหรับคนที่ท้อสำหรับต้นยางที่ไม่ออกนะ มาดูของอาจารย์ต้นนะครับ อาจารย์ต้นต้นพวกนี้ก็ไม่ออกเลยนะฮะสวนนี้คือไม่ใช่ครึ่งหนึ่งนะฮะ 80% คือไม่ออกเลยนะครับผมขอบอกการันตีเลยว่าไม่ออกนะฮะก่อนจะบำรุงด้วยน้ำหมักสูตร2เนี่ย คือมันไม่ออกจริงๆนะฮะ ก่อนหน้านี้คือก่อนที่จะบำรุงนะ ด้วยน้ำหมักสูตร2คือน้ำยางไม่มีเลยหน้าตายแห้งสนิท ดูจากต้นได้ครับมันจะมียังไง ดูนะฮะ ใช้ไปเถอะครับซื้อใช้ไปเถอะครับ399 บาท ไม่ต้องไปซีเรียสนะฮะไปซื้ออย่างอื่นเล่นหวยหมดกันนี้เองฮะ ของมันต้องลองนะดูต้นนี้ดิครับ ต้นนี้นะกำก็ไม่ได้กรีดเพราะมันสภาพเลยแต่เจาะตรงไหนมันก็มีน้ำยางหมดแล้วนะครับดูไหม แกเจาะแล้วแต่ว่ามันก็แย่มากอะ ให้มันแทบจะไม่มีใบเลยนะตัวนี้ให้มัน reset ตัวเองก่อนนะครับ ดูนะ ฝนตกค่ะพายุยางหงีเหรอถล่มเมื่อคืน ต้องบอกว่าแถวนี้มันไม่มีนะ 90% น่ะที่มันไม่มีนะอีก 10% ก็จะมีก็มีน้อยๆนะเมื่อก่อน ดูครับ ดูพอได้เป็นกำลังใจนะฮะเนี่ย <laughs> ก็ยังมีได้กรีดนะฮะเดี๋ยว <laughs> ต้นนี้นะคำก็ไม่ควรจะกรีดนะ <laughs> กรีดให้ทำคอนเทนต์ให้คนดูมั้ง เนี่ยครับ <laughs> กรีดเอาอะไรครับเนี่ย <laughs> แต่พูดถึงก่อนหน้านี้เขากรีดเอาอะไรกัน เนี่ย <laughs> ก็มีน้ำยางเกือบครึ่งถ้วยนะ ก็ภูมิใจอยู่ครับที่กลับมาได้ขนาดนี้แต่ดูต้นสิครับ ผมจะให้ดูประมาณสัก3 นาที4 นาทีนะ เพราะว่ากล้องตัวใหม่ในความจำมันเยอะ ถ่ายนานมันก็จะตัด แล้วไอ้ถ่ายนานก็จะลงยากฮะเนี่ย ดูสภาพนะ ดูแถวนี้มันก็ออกทุกต้นนะ <laughs> ถ้ายางดีๆของ FC ก็ใช้ซื้อไปใช้นะครับ มันจะช่วยได้เยอะครับ <laughs> ดู กรีดได้ทุกต้นนะครับ <laughs> 4 นาทีกว่าแล้วจบที่ต้นนี้ก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ น้ำหมักสูตร2ของจานต้นส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ399 บาทนะครับผม ซื้อไปใช้นะครับ อย่าลืมควบคู่กับทางดินด้วยนะครับ ทางดินก็มีปุ๋ยเคมีนะฮะ แล้วก็ปุ๋ยคอกทั้งหลายแหล่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ FC